พี่น้องครับ กระชายนะครับ ผมปลูกไว้ตั้งแต่เดือนพฤษภา ตอนนี้ก็ 8 เดือนแล้วพี่น้อง ปีใหม่ครับ ประมาณปีใหม่ แต่ว่ากะหลังปีใหม่พุ้นละครับ เดือนกุมภามีนา กะสิเก็บเกี่ยวได้ แต่ว่ากะบ่เก็บเกี่ยวดอกพี่น้อง กะสิย้อนไปปลูกเพิ่มปริมาณให้มันหลายกว่าเก่าอีกนะครับ บอกง่ายซะ สิปลูกหลายกว่าปีนี้นะครับ ปีหน้า เป็นสมุนไพรที่ผมมักที่สุดพี่น้องครับ อันนี้ก็คือกระชายดำนะครับ กระชายดำ มีประโยชน์หลายครับพี่น้องครับ สรรพคุณไล่บ่หมดดอก โดยเฉพาะเป็นยาอายุวัฒนะ แล้วก็เป็นยาคึก ยาคักนะครับ ผู้ใดนกเขาว่าขัน ลองมากินกระชายดำเบิ่งติล่ะ ขันอยู่หมดมื้อจนอยากไล่หูพุ้นละพี่น้องเอ้ย มื้อนี้สิเอากระถางนี่ออกพี่น้อง สิเอากระถางนี่ออกนะครับ ลกออก ลกออกเฮ็ดหยัง เพราะว่าสิเอาหัวมันดองเหล้าไว้จักกักก่อน <laughs> จักขวดหน่อยหนึ่ง ส่วนแปลงนี้กะย้ายมาจากนี่ครับ บ่แม่นแปลงดอก กระถาง ย้ายมาจากนี่ เดี๋ยวสิขุดอันนี้ออกแล้วก็สิเอาไปล้างครับ ตากแดดไว้ ตากแดดไว้แล้วก็เอาไปดองเหล้าไว้ ใส่น้ำผึ้งจักหน่อยครับพี่น้องครับ ให้มันเป็นกระสายยา ดองไว้กินเพื่อสุขภาพนะครับ ไม่ใช่กินเพื่อเมานะครับ อันนี้คือกระชายดำพี่น้องครับ กระชายดำ ส่วนหอมผักบัวนี่ก็เป็นหอมแบ่งเลยพี่น้องครับ อันนี้เอามาตั้งแต่นำยายพันธุ์ครับ พันธุ์มัน เอามาปลูกไว้ แม่บ้านเพิ่นสิเอาไว้ถ้าเฮ็ดพันธุ์ติ <laughs> กะหล่ำเพิ่น กะหล่ำแม่ใหญ่เนื้อ ครับพี่น้อง เดี๋ยวสิขุดหัวออกมากัน แล้วก็จั่งสิไปเอาเนินนี่ครับ ดอนนี่มาใส่ไว้นะครับ มาใส่ไว้ อันนี้เป็นหัวสมบูรณ์แน่แล้วพี่น้อง ต้นอื่นอาจจะบ่ทันได้ลงหัวคัก เพราะว่ามันบ่ทันได้ถึงอายุมันนะครับ เป็นอันว่าสับเสร็จเรียบร้อยครับพี่น้องครับ ย้ายเอาต้นนี้นะครับ มาใส่ไปแทนแล้วนะครับพี่น้อง แต่ว่าหัวกะสิเริ่มใหญ่แล้วล่ะ ต้นเอาออกครับ หัวงามหลายพี่น้อง หัวงามคัก เดี๋ยวกะสิเพาะดินออก เด็ดต้นออกครับ เอาหัวไปล้างน้ำแล้วกะมาฝานตากแห้งไว้พี่น้อง หาเงินซื้อเหล้าขาวจักขวดน้อย มาดองไว้ก่อน บ่ได้ดองกินผู้เดียวดอกพี่น้องครับ ดองไว้ถ่ายพี่น้องเอฟซี ผู้ใดมายามอาจารย์คมก็มากินกระชายดำนำกันเด้อครับเด้อ รับรองว่าคึกกลับไปแน่นอนนะครับ ครับพี่น้องครับ มันกะบ่ได้บำรุงรักษาปานใดครับ ปกติแล้วครับ ตามตำราเนี่ยก็บอกว่า หมูกินใบครับ ถ้าปลูกพืชปลูกผักที่กินใบก็ใส่ขี้หมู ไก่กินหัว ถ้าจะปลูกผักที่กินหัวกินหยังมันก็ใส่ปุ๋ยขี้ไก่ครับ งัวกิน <laughs> งัวกินหยังบ่ทีนี้ งัวกินผลครับ ปลูกผักปลูกพืชที่มีผลก็ต้องใส่ขี้งัว ครับพี่น้องครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน พ้อกันคลิปหน้ากันแล้วกัน อยู่ดีมีแฮงสู่ทุกคนครับ ความเจ็บอย่าสะได้ ความไข้อย่าสะมี สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆ ท่านครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆ คน นี่คือสมุนไพรสุดยอดของสมุนไพรไทยนะครับ กระชายดำนะครับ โสมบ่ใกล้มันดอกพี่น้อง คันเว้าไปแล้วนะครับ กระชายดำบ้านเฮาคักอีหลีครับ ประเภทสรรพคุณครับ โดยเฉพาะเป็นยาอายุวัฒนะ แล้วก็เป็นยากระตุ้นทางเพศครับ ผู้ใดนกเขาบ่ขัน หรือว่าสมรรถภาพทาง